กับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉลาดโสมบุตรตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณคือหัวหน้าสาขาวิชาโรคหัวใจคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ความรู้สึกในการรับรางวัลครั้งนี้ รู้สึกดีใจมากและเป็นเกียรติ คิดว่าคณะแพทยศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเกียรติภูมิของแพทย์จุฬาด้วย ที่มีบุคลากรที่มีความสามารถ ในระดับนี้ แต่สิ่งที่ภูมิใจและดีใจมากที่สุดก็คือได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นหนึ่งในแพทย์ โรคหัวใจ ถวายงานและบริบาลท่านทั้งที่อยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดเหนือออกตกใต้ งานนี้ได้ ปฏิบัติอยู่เป็นเวลา 20 กว่าปี ความภาคภูมิใจอันต่อไปก็คือ ผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกที่กลับมารับราชการ ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพราะมีลูกศิษย์ลูกหา มีความรู้และน่ารัก ว่านอนสอนง่าย มีเพื่อนทำงานอยู่ในภาควิชาซึ่ง จะเรียกกันก็คือ wonderful ทำงานด้วยกันด้วยดี และมีท่านอาจารย์อาวุโสหลายๆท่าน ผมจะเรียกว่าทุกท่าน ให้คำปรึกษาและสั่งสอนเป็นอย่างดี สิ่งที่อยากจะฝากไปถึงเพื่อนแพทย์และรุ่นน้องๆก็คือ ต้องการให้ทุกท่าน ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม อ่านหนังสือ คีปออนความรู้ให้ อยู่เสมอๆมิฉะนั้นท่านจะตกรุ่น ก็อยากจะให้ทุกท่าน ไม่ต้องรีบร้อน ทำอะไรต่ออะไร ควรจะ ปฏิบัติตัว ตามหน้าที่ด้วยความ เต็มใจและ เต็มที่ เพื่อต้องการให้ ประชาชนหรือคนไข้ที่มารับบริการจากท่าน มีความเชื่อใจและมั่นใจ ในบริการของท่าน